สวัสดีครับ โอเค ห้อง VIP เรา TP ไปแล้ววันนี้นะสบายใจกันแล้วถูกไหมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทองคำกันต่อนะว่าจะเคลื่อนที่แบบไหนนะครับ ซึ่งทองคำตอนนี้ก็มีบอกแนวโน้มการพักตัวเกิดขึ้นแล้วนะ โอเคไหมเมื่อวานที่แบบเฮ้ยแย่ลงมานิดนึงอ่ะนะครับ ซึ่งมันทำให้เสียโครงสร้างในขาขึ้นแล้วนะครับเนาะตอนนี้ผมมองว่าเฮ้ยทองคำมันจะเริ่มพักตัวแล้ว ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่ผมลงเมื่อวันอาทิตย์เห็นไหมผมบอกว่าทองคำเนี่ยขึ้นถึงจุดที่มีนัยสำคัญแล้วใช่ไหมครับคือประมาณเท่าไหร่ โซนที่มีนัยสำคัญทองคำประมาณนี้นี่2198นะ1998นะครับถึง นี่2008เห็นไหมฮะเป๊ะเลยนะครับแนวนี้นะถึง2008เนี่ยประมาณโซนเนี้ยเห็นไหมแล้วมีการย่อนะครับซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่สำคัญมากแล้วประเด็นก็คืออยากรู้จุงเบย อยากรู้จุงเบยทองย่อได้ถึงไหนเดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปนี้กันนะครับตรงนี้จะเป็นแนวย่อทองคำนะที่น่าสนใจ นะครับ ดูแนวแรกจะอยู่ที่มัน57นะโอเคถ้าปัดกลมๆหน่อยก็60แล้วกันนะ60นะ60ถึง50หน้านี้พันจุดตรงนี้นะครับแต่โดยส่วนตัวที่ผมมองแล้วนะครับคือผมมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสย่อได้ถึง33เลยนะ นี่ ถ้าในภาพใหญ่ที่ผมมองนะมีโอกาสย่อได้ถึงนี้เลยครับ demand zone ตรงนี้เลย นะครับโซนตั้งแต่33นะครับถึง นี่ 1,900 ตรงนี้ นะครับ 1,090 นะครับตรงนี้เลยโอ้โหโซนด้านล่างเลย นะครับนะโซนที่มีโอกาสย่อถึงนะตรงนี้เห็นไหมโซนกว้างมากนะครับ ซึ่งถ้าเอาเป็นโซนแรกเนี่ยนะครับผมมองว่าโซนที่น่าสนใจก็จะเป็นโซน33ก่อนแล้วกันนะครับ33ก่อนแล้วกัน เนี่ยนะครับดูว่าย่อลงมาถึงไหมนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ดูมีโซนเท่าไหร่ครับแนวรับทองคำนะ1960 1950แล้วก็1932 33ประมาณนี้ โอเคไหมนะครับเนาะก็ผมมองว่ามันมีโอกาสจะย่อแล้วก็เพื่อวิ่งขึ้นต่อแหละนะครับเนาะ เอาโซนแค่นี้ก่อนนะครับถ้ามันเล่นพิเรนมากโหอาจจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยคืออะไร ย่อลงมาถึงจุดเดิมแล้วก็วิ่งนะครับนะถ้าเกิดมันจะขึ้นต่อแบบทะลุ 2,000 เนี่ยนะครับมันต้อง ย่อไม่เยอะนะครับย่อไม่เกินนี้นะถ้าจะขึ้นต่อโอเคไหม แต่ถ้ามันไม่ขึ้นต่อแล้วนะครับมันจะย่อลึก นะครับอันนี้ในอนาคตช่างมันก่อน นะครับเอาปัจจุบันก่อนก็คือมองย่อเนาะตอนนี้นะครับเห็นไหมราคาย่อมาแล้ว นะครับย่อมาแบบนี้นะครับสร้าง supply zone ไว้ข้างบนแล้วปั๊บ แบบนี้นะครับโอเคมี supply zone ข้างบนเรียบร้อย นะครับ นะครับนี้จุด sell เนาะนะผมมองว่าโอกาสที่จะ sell อ่ะมีอยู่นะครับ supply สร้างแล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้ เห็นไหมราคาเนี่ย ใครได้ดูคลิปเจาะลึกจุดกลับตัวก็จะเห็นนะครับเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมทำ pattern กลับตัวเรียบร้อยแล้ว ปุ๊บเข้ามาเห็นไหมครับ เนี่ยทำรูปแบบกลับตัวเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมราคาทำรูปแบบกลับตัวเรียบร้อยแล้ว นะครับ เนาะมันก็มีโอกาสที่จะวันนี้ ถ้าเด้งขึ้นไปอ่ะผมมองว่าเด้ง sell ตรง80ลงมาได้ นะครับเด้ง sell 80ลงมาได้นะครับแต่จุดนี้ก็น่าสนใจ buy นะเนี่ยจุดนี้เห็นไหม มันจะเป็นแนวสัก63นะครับถึง55ตรงนี้นะครับเป็นโซนที่น่าสนใจ buy เหมือนกันนะแต่ว่าโซนนี้นะครับเราต้องรอการ confirm นะโซนนี้ผมไม่ให้ตั้ง limit นะ เห็นไหมผมให้รอการ confirm ก่อนนะครับคือราคานะครับมีการ confirm เกิดขึ้นเนาะตรงนี้เดี๋ยวจะให้เข้ากันในห้อง VIP นะครับ โอเคนะแล้วก็มัน วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับเนี่ยไหมตรงนี้ก็จะมีโซนอยู่ด้วยไหมครับ2โซนตรงนี้ นี่ที่รอรับราคาอยู่ นะครับซึ่ง2โซนตรงนี้ผมต้องบอกว่าต้องรอ confirm หมดเลย นะครับไม่สามารถ limit ตั้งไว้ได้นะต้องรอ confirm หมดเลยนะครับ น้องก็อยากทุกคนเข้ามาจอยห้อง VIP กันนะครับจอยง่ายๆนะเปิดพอร์ต XM เติม100เหรียญเข้าได้ละ นะครับแล้วยิ่งตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นคูณ2อยู่ด้วยนะครับคูณ2ก็คือเปิดเติมเท่าไหร่รับไปเลยคูณ2สูงสุด500เหรียญนะเช่นคุณเติม200เหรียญก็เอาอีก200พอร์ตกลายเป็น400เหรียญเติม500เหรียญเปิด XM เติม500เหรียญก็ได้อีก500เหรียญเป็น 1,000 เหรียญนะครับและ ถ้าคุณเติม500เหรียญเนี่ยนะครับคือ100เหรียญได้เข้าห้อง VIP แล้วถูกไหมครับ100เหรียญได้เข้าห้อง VIP ฟรีแล้วนะครับเติม500เหรียญได้เข้าห้อง VIP แล้วก็ได้เป็นคอร์สเรียนพฤติกรรมทองนะครับได้คอร์สเรียนพฤติกรรมทองมาด้วยอีก1คอร์สนะครับเนาะแถมให้ฟรีเลยนะคอร์สเรียนประมาณ 13,000นะครับแล้วคุณจะได้คอร์สเรียนฟรีไปเลยนะ 13,000 เนี่ยพฤติกรรมทอง นะครับเนาะคือโซนเนี้ยมันก็มีพฤติกรรมทองบอกอยู่ด้วยนะเนี่ยชุดนี้นะครับนี่มีพฤติกรรมทองบอกมาด้วยนะครับเราก็อยากให้ทุกคนไปเรียนนะชุดนี้นะครับเห็นพฤติกรรมทองนะครับนี่นะเพื่อนที่เรียนในคอร์สดูอยู่ไหมจะเป็นพฤติกรรมย่ำ high ใช่ไหมวิ่ง นะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะครับเนาะโซนนี้ก็น่าสนใจ buy นะครับแต่ว่าเรารอ confirm กันดีกว่านะครับน้องรอ confirm จะปลอดภัยกว่านั่นเอง โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับแนวโน้มทองคำนะตอนนี้คือยังไม่มีแนวไหนที่เราสามารถดักได้ชัดเจนนะถ้าแนวไหนที่ชัดเจนที่ผมเชียร์ก็คือแนวนี้ โซนเนี้ยนะสามารถเราวาง limit ไว้ได้นะโซนเนี้ยนะครับเนี่ย นะครับโซนนี้ นี่โซนนี้สวยเลย จะประมาณสัก นี่ มานี้31เนี่ย31ครับเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยโซนเนี้ยนะวาง limit ได้ นะครับเนาะ วาง buy limit ได้ด้านล่างเลยนะครับเนาะ31ถึง27นะครับแต่ว่า2โซนตรงเนี้ยนะผมรอ confirm จะปลอดภัยกว่าโอเคไหมครับเราก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ในห้อง VIP นะครับและ สำหรับคนที่อยากเรียนคอร์สเรียนนะครับกดสูตรติดหยิบเงินล้านนะครับก็รีบสมัครนะครับก่อนขึ้นราคาโอเคไหมใครที่อยากตอนนี้คือผมกำลังจะปรับขึ้นราคาแล้วนะครับในคอร์สเรียนกดสูตรติดหยิบเงินล้านใครยังไม่รู้ว่าคอร์สเรียนเป็นแบบไหนนะครับสามารถกดลิงก์ด้านใต้เนาะจะชื่อว่า3ขั้นตอนเทรดน้อยกำไรมากสามารถเข้าไปเรียนฟรีได้ตรงนี้ก่อนนะครับก็จะมี ต้องบอกว่าคอร์สด้านล่างเนี่ยนะครับเป็นแค่ 5% ของคอร์สกดสูตรติดหยิบเงินล้านเนาะแล้วก็ ท้ายคลิปเนี่ยนะครับก็จะมีเป็น ข้อมูลคอร์สเรียนนะครับแล้วก็มีราคาโปรโมชั่นซึ่งตอนนี้ก็จะ ปรับขึ้นทุกอย่างหมดแล้วนะครับเพราะว่าบทเรียนตอนนี้เยอะมากนะครับเนาะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงคอร์สครั้งใหญ่ด้วย นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับรีบรับราคาที่มันยัง เป็นราคาที่ยังไม่ได้ปรับขึ้นเนาะนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะจริงอยากให้ทุกคนได้เรียนนะครับแต่ว่าบทเรียนตอนนี้คือมันเยอะ มากแล้วก็เกินราคาไปเยอะเลยนะครับถ้าตีเป็นราคาจริงๆคอร์สกดสูตรติดหยิบเงินล้านเนี่ยโอ้โห น่าจะสัก 3-4 แสนนะครับเนาะเพราะว่าของแถมก็เยอะมากให้เข้ากลุ่มฟรีเยอะมากมีคอร์สเรียนแถมให้เยอะมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ มีราคาพิเศษให้อยู่นะครับสำหรับคนที่ ทักเข้ามานะครับก็ถ้าสนใจก็ add ไลน์ ทักมาได้นะครับเนาะก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นนะคือตอนนี้ราคาเบามากนะครับเบากว่าราคาจริงโอ้โห 30-40 เท่าเลยนะครับเนาะก็ แนะนำนะครับเนาะหรือใครอยากจอยห้อง VIP ก็คือทำตามเงื่อนไขได้เลยนะครับทองคำประมาณนี้นะผมมองว่าสรุปอีกครั้งนะสำหรับใครที่รอแนวทางทองคำนะตอนนี้ถ้าคุณจะรอ buy ในโซนสีเขียวนะเนี่ย1960 หรือ 1950 ตรงนี้นะครับคือคุณต้องรอการ confirm ก่อนโอเคไหมการ confirm ผมก็สอนในคอร์สนั่นแหละนะครับเนาะหรือในห้อง VIP ผมก็จะบอกให้ว่าเข้าได้เข้าไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคุณจะรอ sell ตอนนี้คือถ้าผมเชียร์นะครับผมเชียร์ว่ารอ retest sell อ่ะสวยกว่านะครับ retest sell เนี่ยนะครับแบบนี้จะสวยกว่า เนาะรอการเด้ง เด้งเด้งขึ้นไปแล้ว sell อ่ะเนี่ยเห็นไหมมีแนว sell เนี่ยจะสวยกว่า นะครับเนี่ย รอเด้ง sell ผมมองว่าสวยกว่า นะครับสวยกว่าสวยกว่าสวยกว่าเทรด buy นะตอนนี้ นะครับ เนาะ หลายคนบอกเฮ้ยมันเป็นการสวนเทรนด์ไหมครับ คือเทรนด์เนี่ยมันผิดแล้วไง คือถ้าเกิดเราเทรด sell ตอนเนี้ยณ moment เนี้ยมันไม่ได้เป็นการสวนเทรนด์นะเพราะเทรนด์มันผิดไปแล้วโอเคไหมเทรนด์มันผิดไปแล้วนะเราไม่ได้เล่นสวนเทรนด์กันแล้วนะครับโอเค นะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ ทองคำในวันนี้ นะครับเนาะก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหรือคุณจะกดลิงก์ด้านใต้นี้ไปดูคลิปสอนการเทรดแบบฟรีๆนะครับ3ขั้นตอนเทรดน้อยกำไรมากกดเข้าไปดูได้เลยผมบอกเลยว่าคลิปนี้คุ้มค่ามากๆเพราะคลิป3ขั้นตอนเทรดน้อยกำไรมากหลายๆคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ผมสอนฟรี เป็นเนื้อหาที่คอร์สในราคาหลัก 30,000 บวกๆยังไม่มีสอนเท่าที่ผมสอนฟรีเลยหลายๆคน feedback มาอย่างนี้นะครับซึ่งก็อยากทุกคนได้เรียนจริงนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับรักทุกคนนะครับสวัสดีครับ